พี่หมี หนูมีความลับจะมาบอก จริงแล้ว มอนสเตอร์มีปีศาจเดินออกมาหลอกคนตอนกลางคืนด้วยล่ะ ชูเบาๆหน่อย ถ้าหนูบอกแล้วพี่หมีห้ามไปบอกใครเด็ดขาดล่ะ ในตอนที่ทุกคนหลับอยู่ ปีศาจมันจะออกมาจากที่มืดแล้วมันก็กลายเป็นอัศวินเฟโมเนียสมาหลอกคน ขนาดหนูที่อยู่ในห้องยังได้เสียงฝีเท้าของมันเลย แล้วก็บูม หนูเปิดประตูออกมาเพื่อขับไล่พวกมันออกไปจากที่นี่ แต่สุดท้ายอัศวินจีนก็มาอยู่ตรงหน้าและพาหนูไป อืมเก่งจริงๆเลยนะอัศวินจีนเนี่ย พี่หมี พี่หมีห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเลยเชียวนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เคย่าเล่าให้หนูฟังแค่คนเดียวเท่านั้น โถเอ้ยเคย่า เธอพูดเพื่อไม่ให้หนูคุเรออกจากห้องสินะ <laughs> การสอนเด็กในกองอัศวินมันไม่เกินไปหน่อยหรือ?